สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine Invasion part ที่ สี่ กันอีกแล้วนะครับ สำหรับใน part นี้ครับ หลังจากที่คราวก่อนครับเราได้ทำการจับกุมตัวหัวหน้าของพวกกลุ่ม Vulture นะครับที่ดาวทะเลทรายได้ และสรุปว่าตอนนี้เราจะต้องทำการขนส่งตัวนักโทษคนนี้นะครับ เพื่อไปทำการรีดเค้นข้อมูลต่างๆที่รู้เกี่ยวกับพวกราอัดนะครับ โดยวันนี้เราจะอยู่กับด่านนี้กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ชื่อว่า Prison Break นะครับ รายละเอียดข้อมูลด่านก็มีดังนี้นะครับ สมาชิกระดับสูงของ Crimson Vulture ได้กลายเป็นนักโทษของสหพันธ์ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างถูกส่งตัวด้วยยานขนส่งนักโทษ คนคนนี้ครอบครองข้อมูลสำคัญสำหรับแผนจู่โจมของพวก Vulture ในอนาคต กองกำลัง Vulture ได้มุ่งเป้าหมายมายังพื้นที่นี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันมาเพื่อช่วยมัน เราต้องเสริมกำลังการป้องกันของเราและต่อต้านพวก Vulture จากการชิงตัวนักโทษจนกว่ายานจะมาถึงสถานที่ที่เราสามารถจะสอบสวนมันได้ แล้วก็เป้าหมายหลักของภารกิจนี้นะครับ ก็คือการยับยั้งพวก Vulture จากการชิงตัวหัวหน้าของพวกมัน โอเค นี่ท่าทางจะเป็นด่านที่เราต้องป้องกันฐานนะ ถ้างั้นก็เราไปเตรียมตัวกันก่อนเลยดีกว่า ฮีโร่ คราวก่อนเราเลือกเป็น Ultra ไปแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นฮาฟอร์ดมั่งดีไหมเนี่ย
When do we start?
แต่ฮาฟอร์ดพลังทำลายต่ำมากเลยนะ
New battle? I'm in.
อืม โอเค ค่อยก่อนแล้วกัน เอาเป็น Ultra เหมือนเดิม แล้วก็ทหารใช่ไหม
We are the good fellas.
ลองเปลี่ยนเป็น
We have a deal.
เอาอันนี้ไป เพิ่มกำลังพล ลองอันนี้ดูแล้วกัน เอาละ แล้วก็มีอะไรซื้อเพิ่มเติมดีไหม เอเธเรียม นี่อะไรเนี่ย อันนี้เรียกหน่วยหน่วยแพทย์ เออ ซื้อไว้ก็เข้าท่าเหมือนกัน ทรัพยากรหน่อย โอเค พร้อมรบแล้วเนี่ย โอเค นี่เป็นแค่รางวัลล่าค่าหัวเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก เอาละงั้นไปกันเลย
And loaded.
เอาละไปกันได้ ปืนใหญ่ไป
Mortars ready.
อืมมานี่
Watch your step. Moving to position.
อืม ไปไป สร้างหน่วยอะไรขึ้นมาอีกโอ้ เราต้องมีหน่วยฟล็อกคอมมานโดมาเพิ่ม ไม่งั้นแล้วก็งานนี้รับมือลำบากแน่ เร็วๆสิวะเร็วๆไปไป
Come with me.
ฟล็อกคอมมานโดมาเลย
Finally, some action.
Come with me. I'll be back.
Bravo team ready for action.
มานี่
Fight on!
ยิง ฟล็อกนัด
Say no more.
มาช่วยกันหน่อยเร็ว
Move it. Let's go. Roger. Yes.
มาเลย
Back to station.
มา ถอย
Keep the formation. In formation.
อืม ยิง มาเลย มา ยอมรับเลยว่าปืนของหน่วยฟล็อกนัดนี่ถือว่าแรงสุดแล้ว ไปเคลียร์พื้นที่
Watch your step.
เจอพวกมันอีกแน่
Come with me.
ไปไป อืม
Bravo team, respond.
แล้ว ทีมอยู่นี่
Bravo team ready for action.
ไปไปเคลียร์พื้นที่ไว้
Come with me.
ลุย
Acknowledged.
As you command. Fight on!
มาลุยเลยพวกเรา
Back to station.
March.
ลุย
On my way. Come get some!
ยิงนี่ อืม คอมมานโดลุยเลย โพติก้ามา
Apocalypse, let's make.
ช่วยได้เยอะเลยอ้าวมา
Station.
เราอยู่นี่
Agreed.
อยู่ห่างไว้เลือดไม่เยอะไอตัวเนี้ย ตูมตูมอ้าวลุย ตูมตูมอ้าวลุย อืม เจอสอยอากาศยานหน่อยเออยิงเลย เรา ทีมลุย
Bravo team, respond.
ยิง พร้อมลุย กลับฐานที่ตั้ง
Looking for birds.
เฮ้ย เวลามาแล้ว
Consider it done. Back to station.
Watch your step.
คนไป โพติก้ามานี่
Looking for birds.
ต้องถอยแล้ว
Come with me.
เราไม่รอดแล้วล่ะที่อยู่แถวนี้จริง ยิง อืมอืม ยิง ยิงยิงยิงเออ เราโวทีมยังไม่มาเว้ย
I'll be back. Locked and loaded.
มานี่ ให้ตรงนี้คุ้มกันไว้ก่อน กล้าไป
Apocrypha is ready.
Five by five. Bravo team, respond.
เราโวทีมมาช่วย
Fight on!
บอกนักคอมมานโดมานี่
Move it. Let's go.
มา กล้าลุยเออนั่นแหละ
Back to station.
เลเซอร์
All hands.
แล้วก็ป้อมนี้ไปลุย
Orders?
แจ็คชูเตอร์มา
The party is here. Come on,
มาแจ็คชู เตอร์เพิ่ม
bring it on.
มา
Come get some! Orders, sir.
ไปก่อน
What's the mission?
ไปก่อนเร็วเอา ลุย บอกนักคอมมานโดมานี่
Roger.
เฮ้ย
Say no more.
บอกนัดมานี่ด่วนจีเลย ฆ่าพวกมัน เอาเอาบล็อกนัดมาอยู่นี่
I'll be back. Locked and loaded.
มานี่ ถอย
Agreed. Consider it done. Let's make
ทีนี้ ไป แจ็คชูเตอร์
Point signal. Coordinate.
Yes, yes.
Come get some!
ยิง
Bravo team, respond.
เราว่าทีมลุย
Orders, sir. This is not
โอ้ย เวน
Easy cash.
เอามายิงมัน ฆ่าพวกมันเลย
Back to station.
มานี่
Locked and loaded.
ยิงเออ
We can keep looking for Burke.
มานี่ ช่วยกันยิงหน่อย โหไหมแจ็คชูเตอร์ก็ช่วยได้เยอะเรื่องจำนวนคนนะ เฮ้ย มันมาข้างล่างแล้ว
Move it. Let's go. Say no more.
ยิงมัน
I'll be back.
เอามาเนี่ย
Locked and loaded.
ช่วยกันหน่อยมา
Fight on! On the move.
มามา เราทีมลุย
Bravo team, respond.
Consider it done.
อันนี้ไม่
An easy task.
นี่ไว้ แจ็คชูเตอร์เฝ้าตรงนั้นไว้
Back to station.
มาเนี่ย
All right, let's do this. I'm flying over there.
มาทางอากาศมานี่ช่วยหน่อยด่วนจีเลย
I'm moving, I'm moving.
ตรงนี้ ป้องกันไว้
You're the boss, boss.
มามา
Whatever.
นับถอยหลังสองนาทีลุยเลย แจ็คเฝ้าตรงนั้นไว้
Bullet point and
I'll be back.
นี่
Bravo team, respond.
เราทีมไป
Come get some!
ยิง
Yeah, yeah, I'm going.
ตูมตูมตูมระเบิดหน่อยอ้าวมา
I'm flying over there.
Back to station.
Yeah, yeah, I'm going. I'm moving, I'm moving. You're the boss, boss.
ถอยถอยถอย
Moving to position.
เอามา ไม่คุ้มเสี่ยงแล้วตอนนี้ไปเร็วถอย
Five by five.
Roger.
On my way.
ลุย มามา มัน
I'll be back.
อัลตร้ากลับมา
Locked and loaded.
นี่
Affirmative.
What's the mission?
นี่
I'll be back. Locked and loaded.
เราทีมลุย เอา
Come get some!
มาเอาที่ไปกิน
Whatever. Yeah, yeah, I'm going.
อันนี้รับมือไม่ได้เว้ยโอเคแจ็คชูเตอร์เปลี่ยน
Back to station.
อ้าวนี่
The party's here.
เปลี่ยนเป็นกองกำลังภาคพื้นเลยเอาลุย
I'll be back. Fight on!
อ้าวลุย
As you command.
Say no more.
เรียบร้อย ผ่านได้แล้ว โอเคผ่านแล้ว ตอนนี้ ไปกันต่อ ไอ้พวกนี้มันร่วมมือกับลาอัด กะจะตีฐานพวกเราอ้าว มีอะไรอีกวะ พวกลาอัดโจมตีดาวที่ไม่มีระบบป้องกันเหรอ สวยแล้วไง เราส่งนักโทษไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราต้องไปมุ่งเป้ากับพวกราอัดอีก ดาวนี่เหรอที่ดาราโจมตี โอเค อัลตราเพิ่มเลเวลใหม่ ไม่มี unit ใหม่เพิ่ม เดี๋ยวขอสักครู่นะ โอเค เดี๋ยว เราอยู่ที่อัลตราก่อน โอเค อัลตราตอนนี้มีสามเลเวลเหมือนเดิม อันนี้ช่วยอะไรมั่ง อันนี้ทำให้อึดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเนี่ย ห้าช็อตใช่ไหม อืม magazine ได้ห้าช็อต ผมมองว่าอันนี้ดีสุดแล้ว ก็อัพไปสักนี่หน่อยแล้วกัน ใช้เป็น ultra เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ อืม เอาไงดีเนี่ย เน้นอันนี้ Head Start อันนี้เพิ่ม อันนี้เพิ่มจำนวนเอเธอเรียมที่เราได้รับในตอนต้นคือ ห้าสิบ หน่วยเลย อันนี้อะไร อัพอันนี้ก่อน เผื่อจะช่วยอะไรได้มั่ง แล้วก็เออร้านค้า ไม่มีอะไรละ อันนี้ไปเพิ่มแล้วกัน จากนั้นก็อันนี้ รับรางวัล ล้อมรบ เอาละก่อนอื่นเลย เรามาดูนี่ก่อน ต่อไปด่านที่เจ็ด High Hold รายละเอียดข้อมูลด่านก็ ยานรบที่ทรงพลังของพวกราอัดได้ถูกพบว่าบินอยู่เหนือชีวัน ด้วยพลังงานที่มากพอจะบุกโจมตีมัน สหพันธ์ได้ตั้งฐานอยู่ที่นั่นใกล้กับชายฝั่งของดวงดาว คาดว่ามันคงถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ถ้าเราทำการซ่อมแซมฐานนี้ขึ้นมาใหม่ พวกราอัดก็จะไม่มีทางยึดชีวันไปได้ แล้วก็เป้าหมายหลักของภารกิจนี้นะครับก็คือสร้างการป้องกันแล้วก็ต่อต้านการโจมตีของพวกราอัดครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยว เราเอาอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยว ศึกป้องกันเหรอ จากที่เห็นก็คือคราวนี้ โอเค เอาหน่วยเดิมนั่นแหละไปนั่นแหละดีแล้ว เรายังไม่ต้องใช้พวกชุดรบก่อน เพราะว่าชุดรบเคลื่อนไหวช้าเกินไป แล้วก็ประโยชน์ไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่ด้วย โอเค ไปกันเลย โอเค มาเลยต่อ
And loaded.
โอ้ชายหาดซะด้วย ต้องสร้างการป้องกันว่ะ
On my way.
ไป เอาละ เราต้องทำลายพวกไอ้นั่นน่ะของพวกราอัดก่อน แต่เราต้องการหน่วยป้องกัน ป้องกันเพิ่มเติมนิดนึง เอาละ อันนี้
Orders ready. Orders ready.
All hands to station. All hands to station.
เพิ่ม เก็บเพิ่ม
I'll be back.
ตรงนี้ มาแล้ว ยิง
All hands to station.
ล้อม เราทีมลุย
Bravo team, respond.
Bravo team ready for action.
ไปไปไปเอาละมา
As you command.
ลุย อพอติ ก้ามาลุย
Apocrita is ready. Looking for birds. Back to station.
ยิง
Fight on!
The party is here.
โจมา มาข้างหลังเพียบเลยเว้ย โอ้โห สุดยอด
Bring it on.
มาละ
On the move. Five by five.
เอาไปอยู่นี่ก่อน อันนี้ไป
Apocrita is ready. We can do it.
เพิ่มหน่วยพลังปังงานป้องกันเพิ่มเพิ่มขึ้นด่วนจีเลย ลุย ปึ้งปึ้งโอเค แจ็คใช้ได้ดีมากเลย ลุย
All hands to station.
อืม ร้อยเอามา เรามีกำลังพลทหารไม่น่าจะมากพอแล้วล่ะตอนนี้แต่เราต้องสร้างป้อมให้ได้ก่อนตอนนี้ แล้วค่อยบุกพวกมันทีหนึ่ง ต้องไปข้างบนกับข้างล่างก่อน เราต้องหา เราต้องหาท่าขนส่งของพวกมันก่อนตอนนี้ อันนี้
Clearing the sky.
ท่าอากาศยานเพิ่มเติม รอก่อน รอจนกว่าเราจะได้ป้อมปืนป้อมปืนสอยก่อน ลุยเลยพวกเราลุย
I'll be back. Locked and loaded.
ไปเอาแรกก่อนตอนนี้
Moving to position.
ไป
I'll be back.
Move it. Yes, yes.
ลุยลุยแล้วก็ เอาเป็นนี่ นี่ แหละ
Orders ready.
เหมาะเลย
Locked and loaded. Watch your step.
Let's make some fireworks. Consider it done.
ไป หน่วยที่ เหลือบุกตรงนี้
Come with me. Come with me.
ไปทางไหนวะเนี่ย
Watch your step.
เฮ้ย อยู่ซ้ายเว้ยเฮ้ยเอามา ละนี่ละนี่อืม โอ้ย
Come with me.
Agreed.
ไปทางนี้
Let's make some fireworks.
Come with me.
มันอยู่ซ้ายแถวนี้นะ
Come with me.
ไป โอ้มีโรงอิตาเลียนตรงนี้ ดีเลยลุยมัน
Bravo team, respond.
เราทีมลุย
On my way.
นี่
Fight on!
ยิง โอ้โอเคเรียบร้อยยึดสถานีอิตาเลียนของมันให้ได้
Mining all day through.
เรียบร้อยอ้าวทีนี้ก็
Back to station.
ตรงนี้
All hands to station. All hands to station.
อันนี้พร้อม
Orders ready.
ลบ รอบหนึ่ง ไปลุย สร้างกำลังป้องกันฐานให้มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ไปไปเออ ปืนด้วยปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยแหละเออดี นี่ไป
Copter is ready.
กล้า
Looking for birds.
อยู่นี่ไว้ ช่วยเหลือหน่อยยิงเออ ตูมตูมอ้าวไปลุย ของเราพร้อมลบเลย อุ้ยใหญ่แล้ว เอาไป
All hands to station.
นิดนึง สร้างอีกนิดนึง ไม่แรงพอเว้ย เดี๋ยว อันนี้ไม่น่าเหมาะละเอาเป็น specialist มาดีกว่า
Reporting. I'm already there.
กลับมานี่ พร้อมละไป
Watch your step. All hands to station.
ไป
Come with me.
น่าอยู่ ข้างบนเนี่ยแหละ
Watch your step.
เอากำลังของเราส่วนหนึ่งไปด้วย
Come with me.
ไม่มาทางนี้ละ นี่ไง
Come with me.
ขึ้นมาข้างบนก่อน ต้องเปิดสถานีเรดาร์ก่อนอย่างน้อย อืม
Bravo team, respond.
เราทีมลุย
Moving to position.
Consider it done.
มามามาลุยลุย
Back to station.
All station.
To station. What's the mission? I'll be back.
มา
Locked and loaded.
ลุย มามา
This is not the end.
โอ้ย แย่แล้ว
We can do it. Agreed.
ช่วยกันหน่อยเร็วๆ
Consider it done.
มา
All hands to station. Locked and loaded.
เราต้องการคนเฝ้าตรงนี้หน่อยนึง
Agreed. Looking for birds.
อืม โอเคชนะแล้ว โอ้ ผ่านนี่ด่านด่านนี่ผ่านได้แบบงงๆเลยนะ แค่ป้องกันพื้นที่เองอะ โอเค ไปต่อ เอาละตอนนี้พวกราอัดโดนไล่ออกไปแล้ว มาอีก โอเค เอาละ เอาละ ได้เวลาพอสมควรละ ประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีกว่าๆแล้ว โอเค ถือว่าแค่นี้กำลังดีละ ไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ ผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็คงต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine Invasion เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็หากชอบมากก็อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรู้จักนะครับ ให้ได้รู้จักช่องของเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์ครับ รวมไปถึงการคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนะครับ ช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ